Unforgiving, I know our love will linger on for eternity.
สวัสดีครับ สวัสดีคุณครูที่อยู่ปลายทางทุกท่านนะครับ แล้วก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนเลย กลับมาพบกันนะครับในเทอมที่1นะครับ ปีการศึกษา 2554 นั่นเองนะครับ กับคุณครูสิปกรศรีพรหมทองนะครับ ก็จะรับผิดชอบนะครับในการเรียนการสอนวิชาคอมพิวเตอร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เช่นเคยนะครับ รวมถึงชั้นปีที่ 1 และชั้นปีที่ 2 ด้วย นะครับ วันนี้ นะครับเด็กๆจะได้มาเรียนรู้กันในเรื่องของ ประโยชน์ ของข้อมูลสารสนเทศ รวมถึง ความหมายด้วย นะครับ แต่ก่อนที่จะไปเข้าสู่บทเรียนนะครับคุณครูมีแบบทดสอบนะครับมาฝากเด็กๆด้วย ไปดูที่สไลด์กันเลย แต่ก่อนอื่นนะครับคุณครูก็ขอยินดีต้อนรับนะครับวันเปิดเรียน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2554 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง นะครับ แบบทดสอบก่อนเรียนเรื่องข้อมูลสารสนเทศ ให้ เด็กๆนะครับเปิดสมุด คุณครูใช้สมุดปกอ่อนนะครับ1เล่ม ขอใหม่ๆเลยนะครับ สมุดปกอ่อน เพื่อที่เด็กๆจะได้นำไปใช้ถึงเทอมที่ 2 ได้เลย เขียนกลางหน้ากระดาษเลยครับ ก่อนอื่นต้องเขียนวันที่ก่อน ถ้าเป็นไปได้นะครับ ทุกครั้งที่นักเรียนมา เข้าสู่ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ ให้นักเรียนหลังจากนั่งที่เรียบร้อยก็เขียน วันที่รอคุณครูไว้ก่อนได้เลย จะมีบันทึกหรือไม่มีบันทึกอย่างไรก็ให้เด็กๆนั้นเขียนรอไว้ก่อนเลย เพื่อให้ ไม่เป็นการเสียเวลา นะครับ กลางหน้ากระดาษเลยครับ แบบทดสอบก่อนเรียน ต้องเขียนวันที่เสร็จก่อนนะครับ วันนี้วันที่ 18 นะครับ วันพุธที่ 18 พฤษภาคม พศ 2554 นั่นเอง เรียบร้อยหรือยังเอ่ย เรียบร้อยแล้วเราไปดู ข้อแรกกันเลย ข้อที่1ข้อมูลสารสนเทศหมายถึง อะไรคุณครูจะอ่าน โจทย์นะครับให้ฟัง2ครั้ง ข้อมูลสารสนเทศหมายถึงอะไร กอไก่ ข้อมูลที่ได้จากการจดบันทึก ขอไข่ ข้อมูลที่ได้จากการจัดเก็บรวบรวม ขอควาย ข้อมูลที่ได้จากการสำรวจและจดบันทึก งองู ข้อมูลที่ผ่านการประมวลผลข้อมูล สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้ นักเรียนคิดว่าข้อใดถูกต้องที่สุด นะครับ ใส่ลงไปเลย แบบทดสอบของครู ก่อนเรียนเรื่องของข้อมูลสารสนเทศในวันนี้มีด้วยกัน 5 ข้อนะครับเด็กๆเขียนลงไปเลย1ข้อที่1ถึงข้อที่5เรียงลงมา ให้เวลาข้อละประมาณ1นาทีนะครับ ไปต่อกันเลยข้อที่2ข้อที่2ข้อใดเป็นประโยชน์ของข้อมูลสารสนเทศ ข้อใดเป็นประโยชน์ของข้อมูลสารสนเทศ กอไก่ เพื่อให้ทราบเกี่ยวกับข้อมูล ขอไข่เพื่อนำไปใช้ในการศึกษา ข้อควายเพื่อควบคุมสถานการณ์ที่เกิดขึ้น งองู เพื่อนำไปประกอบอาชีพในอนาคต แบบทดสอบก่อนเรียนนี้ นักเรียนอาจจะยังตอบไม่ได้เอ๊ะข้อนี้ยังไม่เคยเรียนเลยไม่เป็นไรนะครับให้เด็กๆนั้นใช้ความรู้เดิม ที่เรียนผ่านมาแล้วนะครับตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่1ประถมศึกษาปีที่2นำมาทำแบบทดสอบก่อนเรียนในวันนี้ เด็กๆต้องตั้งใจทำนะครับต้องตั้งใจทำ ไม่ใช่ว่าคิดว่ายังไม่ได้เรียนแล้วก็ กามั่วไปหรือเขียนคำตอบ มั่วๆไปไม่ได้นะครับขอให้ตั้งใจทำด้วย ต่อไป ข้อที่3ข้อที่3ข้อใดเป็นขั้นตอนแรกของการประมวลผลข้อมูล ข้อใดเป็นขั้นตอนแรกของการประมวลผลข้อมูล กไก่ การดูแลรักษา ขอไข่ การคำนวณผล ข้อควายการสำรวจแหล่งข้อมูล งองูการรวบรวมข้อมูล นักเรียนคิดว่าข้อใดที่ถูกต้องที่สุด เติมลงไปเลยครับ อย่าเพิ่งลอกเพื่อนนะลูก ไม่ใช่ว่าชั่วโมงแรกนี้ลอกเพื่อนเลยไม่ได้นะครับต้อง ซื่อสัตย์ต่อตนเอง แล้วก็ต้องมีความเคารพผู้อื่นด้วย เราไปลอกเพื่อนนะครับไม่รู้ว่าเพื่อนเนี่ยจะให้เราลอกหรือเปล่านะครับ ฉะนั้นเราทำด้วยตนเองดีที่สุด ต่อไป ข้อที่ 4 ข้อใดเป็นคุณสมบัติของข้อมูลสารสนเทศ ข้อใดเป็นคุณสมบัติของข้อมูลสารสนเทศ กไก่ ไม่สามารถแจกจ่ายให้แก่ผู้อื่นได้ ขอไข่ หากผิดพลาดสามารถแก้ไขได้ ข้อควายเก็บรวบรวมเพิ่มเติมได้ งองู ชัดเจนไม่ซ้ำซ้อน ข้อใดเป็นคุณสมบัติ นะครับของข้อมูลสารสนเทศ นักเรียนหลายคนตั้งใจ นะครับ แต่หลายๆคนก็ยังพูดยังคุยอยู่ สงสัยคงจะคิดถึงเพื่อนนะครับไม่ได้เจอกันตั้งหลายเดือน เอาไว้คุยกันตอนพักนะครับ ตอนนี้ขอให้ตั้งใจเรียนกันทุกคนเลยทั้งต้นทางและปลายทาง ต่อไปข้อที่5ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ข้อที่5ข้อใดคือประเภทของข้อมูล ข้อใดคือประเภทของข้อมูล ข้อนี้เด็กๆน่าจะเคยได้เรียนผ่านกันมาแล้วหลายต่อหลายครั้งนะครับคุณครูก็ย้ำนะครับตั้งแต่ชั้นป.1 ป.2 เลย ก็ไก่ข้อมูลปฐมภูมิ ข้อมูลทุติยภูมิ ขอไข่ข้อมูลทั่วไป ข้อมูลสิ่งแวดล้อม ข้อควายข้อมูลปฐมภูมิ ข้อมูลสิ่งแวดล้อม งองูข้อมูลตัวเลข ข้อมูลทั่วไป ข้อใดคือประเภทของข้อมูลนะครับ เรียบร้อยแล้วทั้งหมด5ข้อด้วยกันทีนี้เราจะไป ดูเฉลยนะครับว่าเด็กๆจะนำความรู้เดิมนั้นมาทำการ มาทำแบบทดสอบนี้ได้คะแนนมากน้อยแค่ไหนนะครับ ย้อนกลับไปเลยตั้งแต่ข้อที่1ข้อที่1ข้อมูลสารสนเทศหมายถึง อะไร ตอบข้อไหนดีครับ ข้อ งองูนั่นเองนะครับข้อมูลสารสนเทศหมายถึงข้อมูลที่ผ่านการประมวลผลข้อมูลและสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้ นี่คือความหมายโดยย่อๆนะครับเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ชัดเจนกันมากขึ้น นะครับ ต่อไป ข้อที่2ข้อใดเป็นประโยชน์ของข้อมูลสารสนเทศ ตอบข้อ คอควายนั่นเองนะครับเพื่อที่จะ ใช้ในการควบคุมสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับนี่ก็คือประโยชน์อย่างหนึ่งจริงๆแล้วมีประโยชน์เยอะแยะมากมายกว่านี้แต่นี่คือประโยชน์อย่างหนึ่งนั่นก็คือเพื่อใช้ในการควบคุมสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นเอง ต่อไปข้อที่3ข้อใดเป็นขั้นตอนแรกของการประมวลผลข้อมูล เราจะทำการประมวลผลข้อมูลเนี่ยขั้นตอนแรกเลยคือตอบ ข้อ งองูนั่นเองนะครับเราก็จะต้องไปทำการรวบรวมข้อมูล ในสิ่งที่เราอยากจะประมวลผลหรือในสิ่งที่เราอยากจะรู้นั่นเอง นะครับก็ทำการรวบรวมข้อมูลมาทั้งหมด ก่อนที่จะนำข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยไปทำการประมวลผลในขั้นสุดท้ายนั่นเอง นะครับ ต่อไปข้อที่4ข้อใดเป็นคุณสมบัติของข้อมูลสารสนเทศ ตอบข้อใดดีครับตอบข้อ งองูนั่นเองนะครับคุณสมบัติของข้อมูลสารสนเทศก็คือ จะต้องชัดเจนและไม่ซ้ำซ้อนนั่นเองนะครับสิ่งที่จะเป็นข้อมูลสารสนเทศได้นั้นต้องชัดเจน นะครับ มองแล้วเนี่ยเข้าใจเลยไม่ใช่ว่ามองไปแล้วเราจะเอ๊ะมันไม่ถูกนะมันยังต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ นะครับ หรือมองไปแล้วเนี่ยมันซ้ำซ้อนเอาข้อมูลนั้นมาซ้อนข้อมูลนี้ ข้อมูลนี้โยงไปกับข้อมูลนั้นดูแล้วมันไม่เข้าใจ นะครับ ไม่ได้จะต้องมีความชัดเจนรวมถึงจะต้องไม่ซ้ำซ้อน ข้อที่5ข้อสุดท้ายข้อใดคือประเภทของข้อมูล ข้อนี้นะครับเด็กๆน่าจะตอบได้กันทุกคนเลย ข้อที่5ตอบข้อ กอไก่นั่นเองนะครับเด็กๆน่าจะเคยได้ยินคุณครูนั้นพูดบ่อยๆข้อมูลปฐมภูมิหรือข้อมูลทุติยภูมินะครับ ทีนี้ให้เด็กๆรวมคะแนนเลยนะครับรวบรวมคะแนนแล้วก็ลองประเมินดูด้วยตนเองว่า เราสามารถที่จะทำแบบทดสอบนั้นนะครับได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เราก็สามารถที่จะประเมินตัวเองได้